สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วครับวันนี้ในเสาร์วันที่สี่ กันยาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ มาลุ้นนำกันครับว่าสิมันบ่ครับพี่น้อง วันนี้ก็มาไม้ปลาบ้านน้องแปลกครับ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ไปครับไปลุ้นนำกันครับว่าสิมันบ่ครับ
ไปเลยจ้า ดอกแรกแห่งม้าจ้า หลังจากที่ป้าแตนกับลุงธงห่างหายไปสองมื้อจ้ะ เฮ็ดกอจ้ะ มาแต่ดอกแรกแห่งม้านก็คนละเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้ป้าแตนกับลุงธงก็สิมา มืดๆแน่เด้อจ้ะ
ครับเห็ดกอครับพี่น้องวันนี้มาแต่เช้านะครับ ครับจุ่มนะครับ ครับก้อยครับ โอ้ยไม่ทับคนพี่น้อง
เพิ่นขึ้นบ่ได้เลยเนาะลุงธง
ออกจากไหนเนาะ
สิบ่ได้โยกไปเพิ่นบ่
โอ้ย
โอ้ยเปื่อยเลยจ้ะ
หักเบิดพี่น้อง เอาเอาได้ซ้ำได้นี่แหละ ดอกไงสันนะ อีกดอกนึง นี่ครับ มาผี
มันก็สิเป็นสีเหมือนๆแน่เด้อจ้ะ
มาแต่เช้าครับ
แต่ก็เริ่มแจ้งแน่ละจ้ะพี่น้อง
หนึ่งแนมบ้านเห็นพี่น้องมันต้องใส่แบตครับ ครับ อืมสวยงามเลย พี่อีกอยู่ไหน
ไป ได้แล้วจ้ะลุงธงโอ้ในไหนเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวเด้อ
สามจุ่ม สามจุ่ม มันมีคนเขาไทยอยู่
ไป พอหาอีกจ้ะ
มาผี
ตาเขาก็บ่ได้เอามาเลยเนาะ
เฮ้ยคอยเอามันไปตกไปจังหวัดครับ
เสียงรถเขาเจ้ามาแล้วลุงธง
นี่ครับ
เดินพากัน
เสียงรถพี่น้องมาหาเห็ดคือกันครับคือคือตาดมาแล้วพี่น้องเนี่ย ใส่เสียงแล้ว อีกจุ่มนะครับ ก็ จุ่มมันพี่น้อง ตั้งเป็นจุ่มนะครับ พี่น้อง
ก็กำลังผลดิ
พบกันนะ
แต่ก็ยังเอาได้อยู่จ้ะ เฮ็ดกอจ้ะ
แอมมันก่อนครับ ครับเห็ดก้อยครับ พี่น้องเห็ดก้อยเหรอครับ ครับ ขาดินครับ เห็ดไข่ครับพี่น้องเห็ดตะไคร่ เห็ดตะไคร่ครับโอ้ยดอกยังไงเลยพี่น้อง
เฮ็ดเพิงแน่หน่อยจ้ะ
พอแล้วครับ เพิ่งขาไหลพี่น้องยังจุ่มๆเนี่ยครับ สิเกิดใหม่อีกบ่พี่น้องเห็ดนี่
เฮ็ดหลังแหล่จ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหลังแหล่อีกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหลังแหล่อีกจ้า เฮ็ดหลังแหล่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มออกหลายแล้วจ้ะ
ครับเห็ดก้อยครับ ก้อยครับพี่น้อง กำลังจุ่มๆครับฝนตกใส่เมื่อวานนี่ดอกงามๆพี่น้อง
เฮ็ดแดงจ้ะพี่น้อง อยู่เทิงเหงาใหม่เลยจ้ะ ดอกงามๆจ้า เฮ็ดแดงจ้ะ
ครับเห็ดก้อยอีกครับพี่น้อง ครับพออีกแล้วครับพี่น้อง จุ่มนี่งามแห่งพี่น้องเลย ครับ ครับ แดงครับ
เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดกอจ้ะ
ครับพี่น้อง พอเฮ็ดกออีกแล้วครับ วันหยุดสองมือพี่น้องบานเบิดเลย ครับมาเอาอยู่ครับ
จ้ะตามลุงธงไปเลยจ้ะ
นี่ครับ
ดอกแดงจึงครึ่งเลยจ้ะพี่น้องเลยดอกงามๆจ้ะ แตนกับลุงธงอยู่สองมือจ้ะเพิ่นบานถาเลยจ้ะ
งามอยู่ครับนี่ครับ
จ้าตามลุงธงไปอีกจ้ะ
หวานเลยแสดงว่าบ่มีคนเขามาหวาน ครับ บอกมัน
โอ้ยดอกนี้ให้งามจ้ะ
บานเปิงเซิงเลยพี่น้องดอกใหญ่ครับ เตะกอพี่น้อง แดงเต็มตาเลยพี่น้องมันนี้
จ้ะรอหาอีกจ้ะ
ไปลุ้นน้ำกันนี่ครับ แดงครับ แดงอีกครับ ครับเอาเห็ดผึ่งขาไล่ครับ
เห็ดผึ่งค้าลายจ้ะ เห็ดผึ่งไข่จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ จ้าเห็ดผึ่งไข่อีกจ้ะ โอ้ยพี่น้องตอนซ่อนขาเพิ่นแห้งเด้อจ้ะพี่น้องเลย จ้ะ ขาอวบๆเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดผึ่งไข่อีกแล้วจ้ะ ลุงท่องก็ไปไกลไกลจ้ะพี่น้อง จ้ะลุงท่องไปสนได้ดอกจ้ะ ไปจ้ารอหาอีกจ้า
เห็ดกออีกครับพี่น้อง ดอกงามครับ สอยแล้วครับพี่น้องเห็ดกออีกครับ กอแล้วกับมา ครับ เห็ดถึงขาไล่ต่อครับ เห็ดแดงหนาครับ เราเห็ดแดงหนาอีกครับพี่น้องโอ้ดอกงามให้พี่น้อง เอาอีกครับ แดงหนาอีกพี่น้อง เอาได้เยอะครับ แข็งอยู่พี่น้อง ถึงขาไล่ครับนี่ครับ ครับ ยังแข็งอยู่พี่น้องเอาได้อยู่ครับ โอ้ยเจาะ แม่งมันกระยากน้ำ สีดอกครับ
ไปจ้ะรออีกจ้า
เห็ด ลังแหล่ครับ เห็ดลังแหล่กำลังเกิดบ่พี่น้อง
ป้าแตนว่ามื้อนี้ป้าแตนก็ได้หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ
ครับพี่น้อง มันฟุกแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้
อันละครับ ปอกเห็ดปวกไฟครับเห็ดปวกฟ้าน
ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นยังยังงามครับ
มามื้อนี้ก็ไข่อยู่เนาะลุงธงมาหมานเห็ดปวกอีกเนาะจ้ะ
แม่น มันเห็ดปวกครับมื้อนี้หลังจากหยุดไปสองมื้อพี่น้อง
ดอกจูมน้ำจ้ะลุงธงอยู่เทิงโพน จุ่มๆผุนก็งามงามพี่น้องเลย
งามครับ
ตอนสอนแห่งจ้ะพี่น้อง ลุงธงบ่ได้เอาอาวุธใหญ่ลุงธงมาบ่มื้อนี้
เดี๋ยวมาเลย ตอนเอามากับบ่พอเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
จ้ะอีกจ้ะ จุ่มงามๆเลยจ้ะ
กำลังถอน้ำมูพี่น้องเอ้ย โอ้ยขาก็ได้น้อยเดียว
สองดอกจ้ะแบบงามเลยจ้ะพี่น้อง ตอนซ่อนแห้งจ้ะ
มาพี่
ไปจ้าตามลุงธงไปอีกจ้ะ
โอ้
เปลี่ยนอาวุธบ่ลุงธง
เบิ่งอาวุธคนนี้ก่อน
เบิ่งอาวุธ นี่จ้ะพี่น้อง เฮ้ย จ้า พุ่นแล้วจ้ะหมู่น่ะแน่งามจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ตะอ่อนซ้อนแห้งจ้ะ จ้ะ แต่ดอกงามๆเด้อจ้ะ
กำลังงามครับพี่น้อง
โชว์ในลุงธง เอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่อ่อนสอนแห้งจ้ะพี่น้อง
ครับ
โอ้ย จูม นี่จ้ะหมานเห็ดปวกเด้อจ้ะมื้อนี้ หลังจากที่ป้าแตนกับลุงธงหายไปสองมื้อจ้ะพี่น้อง เนื่องจากติดภารกิจอยู่สองมื้อจ้ะเลยบ่ได้มาจ้ะ มามื้อนี้ก็มานคือเก่าเนาะจ้ะ ตาอ่อนสอนแห่งจ้ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
โจ้ยเนี่ยลุงธง จ้ะ
ขากระสีบางอย่าง
ไปจ้าหาอีกจ้า จ้าหลังจากที่เอาเห็ดปวกแล้วจ้ะ ก็มาเอาเห็ดละโงกบ้านนี่ด้วยจ้ะพี่น้อง
ขาด บานต่อครับ
บ้านนี้จากเลยจ้ะพี่น้อง
แข็งพอได้อยู่ เอาไว้เห็ดเสือมนั่นเลย
นี่ก็เอาเห็ดแดงจ้า จ้า อีกดอกหนึงจ้า จ้ะเห็ดตรงน้ำฝนจ้า จ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นเริ่มสิเบิดรุ่นของเพิ่นแล้วว่าจ้าพี่น้อง ได้สองดอกจ้า
ครับมาเอาเห็ดเผิงคาไล่ต่อครับ งามเลยครับ เอาอีกพี่น้องเลย
ตามลุงธงไปจ้ะ
ดอกงามอยู่พี่น้อง
เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่เด้อจ้ะ
เอาอยู่กับคอแล้วมัน ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้เห็นเห็ดแน่แล้วจ้ะ
มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิเต็มตาบ่ครับพี่น้อง
เห็ดกอจ้า จุ่มงามๆเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ
มาเอาเห็ดกออีกครับพี่น้อง งามครับ
ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องเห็ดกอแดงกอ
ดอกงามๆมาหนาครับ
จ้ะ
งามเลย นะครับรอบ้างไหมครับ
เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า
จูมเดียวนี่ว่าพี่น้องเลย ก็ครับ
นี่เด้ลุงธง
เหลือครึ่งหนึ่งพี่น้องเลย
คนละครึ่งจ้ะ ไปจ้ะให้อีกจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ
ทำเอาเห็ดแดงนะครับ สองดอกครับ งามนะครับ
เห็ดเผิงไข่จ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ จ้าบัดนี้ลุงธงกับป้าแตนก็สิได้ หาทางอวยเมื่อแล้วจ้ะ ก็สิได้ อวยเมื่อนี่ก็สวยแล้วจ้ะ ก็มาเบิ่งเด้อจ้ะว่าลุงธงกับป้าแตนสิได้เฮ็ดส่ำใดเด้อจ้ะ อาจ้าลุงธง
เดี๋ยวหลายอยู่ครับ มีเห็ดกอครับเห็ดกอเห็ดเผิงข้าไล่เห็ดเผิงไข่ครับ เห็ดแดงเห็ดดินก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวหลายอยู่ครับมื้อนี้เดี๋ยวเห็ดปวกน้ำครับ เห็ดปวก ไฟเห็ดปวกฟ้านครับพี่น้องฟุกอยู่ครับ เดี๋ยวเห็ดปวกพ่นหนึ่งครับถือว่าได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ ถ้ารวมๆแล้วก็เกือบเต็มตาใหญ่ครับ
จ้าบอกลาพี่ลาน้องจ้า
เอาละครับ ถ้ามักก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ช่องลุงธงกับป้าแตน พาเลาะคือเก่าครับว่าสิพาไปเลาะเบิง เฮ็ดเบิง อิหยังแหน่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามนะครับ ช่องน้องใหม่คือเก่าละครับ สำหรับมื้อนี้ลุงธงกับป้าแตนก็สิได้ขอตัว ลากลับบ้านละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า